โพธิบูชา 52 ปี โพธิกิจ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์
อ๋ออันนี้ใช่ถึงไอ้เนี่ยถึงยูคา โฉนดแปลงนี้ถึงยูคาครับและอันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาจัดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกทำบ้านจัดสรร อะไรเนี่ย ยังถนนต้องยกขึ้นอีก3 เมตรฮะ
ทำกับ
ใช่
โอ้
ถนนเส้นนี้จะถูกยกขึ้นอีก3 เมตรระยะทาง 300 ครับ
3 เมตรเหรอ
เพราะว่ามันจะต้องเลยประตูอ่ะอันนี้ก็ขวานี่คือขวากับซ้ายนี่จะเป็นประตูน้ำจะยกขึ้นเลยประตูน้ำไป1 เมตร มันระยะทาง300 เมตรนี่จะถูกยกขึ้นอีก3 เมตรครับ
เกินระดับน้ำท่วม
ใช่เอาเข้าเอานู่นเลยฮะเอา21นะครับ ก็ไม่ได้เอา62แล้วก็เอา21
ถ้าอย่างนี้แล้วถนนเส้นนี้ก็จะ safety สำหรับเราเลย
ใช่
เฮ็ดแบบเพิ่ม
แต่ปัญหาแต่ก่อนที่น้ำท่วมกันตรงนี้แหละนะ
ครับ
จะยก3 เมตรก็
ยก3 เมตร
เอา
โอ้โห
เขากำลังหาซื้อที่ดินครับ
3 เมตรแล้วมันจะไปดาวไอ้นั่นผม
ใกล้ๆร้านค้านู่นนะครับ
เหรอ
ครับ
เราจะได้คันกั้นน้ำ ปีแถบนี้ ได้คันกั้นน้ำ
นั่นนะไอ้ตั้มเริ่มทำถนนให้เราแล้วนะ
สูง62
อ๋อ
เริ่มทำถนนใช่เหลือไปนี่ก็ไปจบข้างในเลย
สูงได้ปี 62 ครับ ถนนคันกั้นน้ำให้เรา
สาธุ เนี่ยไม้ใหญ่ไม่มีพระอุปัชฌาย์ครับ
อันนี้เขาก็
จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโคคานกับแฝกดอน
อันนี้เขาก็ถมหมดเลยถนนนี้ก็ทำหมดถมหมด
เนี่ยตรงนี้ยกฮะตรงนี้ยก3 เมตรหมดแล้วก็30 เมตรสุดท้ายจะ slope ลงไปถนนเดิม
โอ้อันนี้ก็ตายหมดเลยเนี่ย
ใช่ฮะหลวงพี่ไม่รอด
โอ้ยเอาที่เอาที่ ยอมเดี๋ยวปลูกให้ใหม่ได้
ไม่ได้เอาที่เอาดินแล้วโอ้โห เข้าบ้าน
ยอมแล้วยอมแล้ว
เนี่ยประมาณใกล้ๆถึงร้านค้าเนี่ย
ถึงหน้านี่ก่อนถึงร้านค้า
มา150 เมตรจากบล็อก
150 เมตร
culvert
อ๋อแล้ว slope ลง
ใช่แล้วก็ slope ลง30 เมตร
เจ้านั้นยังบ่มั่ง
ดีมากเลยแล้วนะ
เชื่อมแผ่นดิน
สงสัยเขาจะมีกิจการอะไรที่ไหนหรอ
ทำบ้านแบบยุโรปหมดนะ
ครับเลี้ยวขวาเนี่ย
เลี้ยวขวา
ไปทำบ้านแบบเมืองหนาวหมด
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เหรอ
ครับเลี้ยวขวานี่ครับพ่อครับ
เนี่ยบัตรประเทศไทยร้อน
เลี้ยวขวา รถเขาวิ่งดินนะอุปชาถนนมันก็เลยคล่องขึ้นฮะ
เอาแล้วจะได้ยู่วันนี้แล้วนี่
เลยครับ
ได้ยู่วันนี้แล้ว เดี๋ยวให้รถมอเตอร์ไซค์ไปก่อน
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรเราไป
ตามหลัง
ขวาไปเลย นี่ ไปเลย
ต้องไปก่อนต้องไปก่อน
ไปเลยครับ เริ่มต้นโฉนดกองทัพธรรมตรงนี้
ซ้ายขวาเลย
ใช่ขวาติดกำแพงกับซ้ายติดป่าเราจะขุดสระตรงนี้10 ไร่ เอาดินไปถม25 ไร่
เราเป็น15 ไร่
ใช่
ไอ้รั้วเดียวกันนี่ใช่ไหมคะ
ใช่
คือจะขุดถนนเส้นนี้ด้วยแล้วก็ทำถนนรอบที่ดินแปลงเนี้ย
โอ้โคคานเยอะ
ครับโคคาน
โอ้ย
กับแฝกดอน
ป่าโคคานจริงๆที่นี่นะดงโคคาน ดงโคคาน
ถนนนี่ใครทำ
เรา
ทำเองหมดที่นี่
เพราะเราจะขุดตรงนี้เราเดินไปทางเข้ามา
เราจะทำถนนสาธารณะให้โยมเขาใช้ดีๆ
เอาดินไปทำแป้งฝุ่นมาเนี่ย
เฮติก็กินนะน้ำสาร เราต้องรีบปลูกข้าวให้เด็ก
ๆผมไม่ให้เฮติเนาะ
ครับน่าสงสารมากเลยเพราะท่าน
ไปทำแพนเค้ก
ไปกินดินกันเนาะ เราเนี่ยมันหมดทางกินดินเนาะตาย ไม่รู้ว่ากินดินแต่ศรีสะเกษโอ้ยเฮติก็กินดินมา ไปซ้ายไปขวา
ขวาเดี๋ยวจอดตรงขวาเนี่ยเพราะท่านจอดหาร่มเราจอดครับทีนี้ก็เดินอย่างเดียวเลยครับ
โอ้ เดินอย่างเดียวเหรอ
ให้ขามไม่ค่อยให้ขาม
ใช่เดี๋ยวไม้แผ่นยาวจะปูตรงเนี้ย
อ๋อ
แผ่นยาวปู
มันมีน้ำเนี่ย
หลังผมแข็งแรงแล้วผมสบายแล้ว
เดี๋ยวผมบอกนะ
โอ้ยมันจะย่างจังเลยเว้ย
อีกแผ่นนึงอีกแผ่นนึง
มีสองแผ่นครับ
ดีเนาะมาดู
ตรงนี้จะ
อุปชาไปแล้ว
ไม่ไหว
ตรงนี้จะแคบกว่ามั้ย
ไม่รอไม่หวังเราทำ
ไม่เป็นไรเอา
ได้ละ
เอา
ผมค่อยๆเกาะ ผมทดลองโอ้ถ้าผมผ่านได้นี่ผมข่าวพระราชสำนักเลย
เกาะหน่อยนะครับพ่อ
ไม่ต้องเกาะก็
ไม่เกาะเลยครับ
นี่สุดยอด
ตัวเบาอ่ะวิชาตัวเบาอ่ะ
โลกมันปากไม่ออกเลยนะ
นี่ไงเกาะ
คนมาจองเป็นที่เราที่เราที่เราหมดเลยโลกมันพูดไม่ออกเลย
ครับดูเกาะ
โอ้
มีเกาะ
คนมา บอกว่านี่ที่เราที่เราที่เรา โลกมันพูดไม่ออกเลย มันเอาที่กูเป็นที่ของเราของเรา
โลกไม่มีสิทธิ์ตก
พ่อครับนั่นน่ะมันเป็นน้ำซับที่มันจะมี มันจะไหลอย่างเงี้ย
น้ำซับนี่อร่อยดี
มา ท่านด่วน test ก่อน ท่านด่วน test เดี๋ยวผมดึงหญ้าไว้ให้ เดี๋ยวผมดึงหญ้าไว้ให้ท่านด่วน
โอ้โหเจอน้องนี่เลยเหรอ
เดี๋ยวผมดึงหญ้าไว้ให้
โอ้ย adventure จริงวันนี้
เอาคุณยางกรเป็นหัวหน้ายางกรที่หลังเลย
ไปตามทางนี่แหละครับ
หัวหน้ายางกรหัวหน้า
ไปเลย
เนี่ยอนาคอนด้ามีไหมเนี่ย
มันคงยังไม่ตื่นครับเพราะมันเป็นพญานาค
โอ้นี่แฝก
ได้แฝก
เราไปซื้อเข้ามาต้นละบาทเลยนะครับ
ครับโอ้โหอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแฝก เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบางทีเขาเผาเพื่อให้หญ้าอ่อนมันขึ้น เป็นอาหารให้งัวให้ควาย
เอาข้าวลำปางอยู่นี่
นี่ก่อนเดี๋ยวพ่อเดินกลับ
ฮะ
คือเนี่ย
ไปบ่ได้แล้ว
ติดกับสวนลูกไม้ผลเลย
ที่เป็นนี้ พอรู้แล้วพอรู้
background ป่าใหญ่ของวัดกุดละงุมนี่สุดยอดเลย
อันนี้แปลงนาที่นาเนี่ย
สุดยอดเลยอุปชามีป่า
ฮวงจุ้ยดีฮวงจุ้ย
ใช่ฮวงจุ้ยดีมากเลย
มันชนรั้วนี่แล้วนะคะ
ใช่เนี่ยเชื่อมแผ่นดิน35กับ53
เอาแล้วที่เขาทำนาอยู่นี่ล่ะ
ก็เมื่อวานนี้ให้อารินไทยมาคุยกับยายเขาแล้วยายก็บอกโอเคพร้อมออก
นู่นน่ะเขียวๆอยู่นะ
ใช่ใช่เนี่ย
ตกกล้า
เขา ใช้ทำสัญญา ทำนาเสร็จแล้ว
ทำนาเสร็จแล้ว
สงสารเขาให้เขาทำก่อน ที่มันรกร้างว่างเปล่ามานานเขาก็หาที่ทำนากัน แต่ท่านด่วนนิมนต์พ่อท่าน adventure ไปสุด ย้อนกลับไปทางเขต
นี่ เส้นนี้ เขาจะไปทางโน้นเหรอ
ไป
ที่เราไปเมื่อวานใช่ไหม
นี่เดินลำบาก
นะครับ
ที่เราไปเมื่อวานนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไปเมื่อวานเราขึ้นไปแต่ไม่เป็นไรลุยตรงนี้ก็ได้ จะลำบาก
โอ้โห adventure จริงๆเลยเนี่ย
หนักไม่เยอะ เข้าไปกันเลยครับระวังไม้เข้าตา
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังระวัง
เฮ้ย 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 adventure จริง
อันนี้มาแซ่ adventure
นี่มันน้ำมันนั่นหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้
นี่
น้ำแทงนี่
เมี่ยงปลาดุกครับ
อยู่แน่อยู่แน่
โอ้ยแตกเลยเว้ย นี่ต้องจ่ายค่าเหยียบดินนะ โอ้ยขาดกับปวดต้องหาไปตัวนี้ โอ้
ท่านโดนแค่ตรงนี้ก่อนก็พอ เพราะว่าเนี่ยถ้าเราตรงเนี้ยแล้วเราดิ่งตรงไปตรงรีสอร์ทนั่นแหละ ในที่ดินจะมีร่องคูน้ำอยู่ ขอบโฉนด ยาวไป
โอ้เก่งเนอะจำได้
ครับ ใช่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นป่าบางๆอย่างเงี้ยครับเป็นป่าโคคานกับแฝกไปตลอดเลยป่าละเมาะเต็มทั้งหมดเลยจนติดถนนปูน
รีสอร์ทอยู่ตรงนี้นะครับรีสอร์ทอยู่ตรงเนี้ยต้นใน
ต้นยูคาเนี่ยถ้ายูคานี่ดิ่งไปก็จะเป็นรีสอร์ท ขอบโฉนดก็ประมาณนี้
ระดับน้ำท่วม
ไม่ได้
เราก็ล้อมรีสอร์ทหมดที่นี่ ไปขึ้นถนนนี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ฮะมันมีคูน้ำอยู่ฮะร่องน้ำ
อะไรเกียร์อะไรเกียร์น่ะ
48แล้วเด้ มือนี้48เด้ มือนี้48เด้ บอกเสียงดัง
48ตัดออกหมดแล้วบ่ล่ะ
โอ้ยเว้ยผมเป็นนักมวยเว้ย จะได้สั่งเหลือแต่กางเกงลิง
ไม่ใช่น้ำนี้ที่พูดถึงว่าเจ้าคำผงก็มาเอาที่น้ำตรงนี้ เขามาเอาจริงๆนะครับพ่อ ในประวัตินะครับ
โอ้ย
มีตำนานอยู่
เก่งเว้ยจำที่เก่าได้ เราไม่เห็นจะจำที่เก่าได้เลย
โอ้จับมือจับมือเร็วจับมือเร็ว
มาเจออันนี้แล้วถึงรู้มาที่เก่า
จับมือเสือไก่
เนี่ยประชาน้ำไม่มีหมดเลยอ่ะ ไหลตลอดเนี่ย ไม่มีอดอยากน้ำในทางกสิกรรมที่เนี่ย
ตาที่น้ำไม่หมดก็หมายความว่าตาตุ่ม
ตุ่ม
ประมาณต้องมีตุ่มใส่อยู่ได้เรื่อยๆตาที่ถ้าไม่มีตุ่มก็ไม่ต้องใช้
แสดงว่าต้นมันจะต้อง
คือถ้าต้นน้ำอ่ะมันจะ
อ้าวรถเราอยู่นี่เหรอ
อยู่แถวนี้นะฮะนั่นแหละ ตอนนี้ยังไหลใช่ไหมตาน้ำต้องอยู่ในนั้นนะ
ไปนี้ดีกว่าง่าย
มันหล่มหรือเปล่า
หล่มไหม
อ๋อได้ครับได้ครับพ่อแค่ว่า
ขนาด48ปีก็ไปได้เลยนี่40กว่าเอง
แล้วกัน
ระวังลื่นนิดเดียวครับไม่งั้นจะ
โอ้ยข้าวปุ้นนี่ช่วยไว้ดี
ไปสวน255
ช่วยไอ้ข้าวปุ้นนี่มันช่วยเราไว้เยอะ
ไปสวน255ไปสบายแล้วไม่มีไม้มาด้วย
ชิงได้แล้วครับตอนนี้
ไม่มีไม้แล้ว
ไม่มีไม้ชิงได้ครับ
นี่ต้องข้าม สะพานโค้งลูกนี้
ซีดละ สีสักซีดซีดลง ปีเดียวเองซีดละ
โอ้นี่ท่าน้ำ ไม่ใช่ท่าน้ำ
ท่าน้ำหญิง
มันโทรมฮะ
ไม่มีใครรดน้ำเปล่า
แห้ง
ต้องได้น้ำดีนะพวกนี้
มันต้องชื้น
โอ้เขาอุดเขาอะไรแทรกแล้วโอ้โหดูลายดีเว้ย สวยดี
มันไม่ตายง่ายหรอกเดี๋ยวนั่น
โอ้ลายสวยดี
ที่ใหม่
เอาไอ้ชันยา ไปชัน
ไปพักฟื้นบอกผู้ใหญ่บ้านตรงนู้นผู้ใหญ่บ้าน ไม่มีแดดไม่มีลม
โอ้
หมดแรงแล้ว หมดแรงก็เปียก
โอ้ย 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 โปร ใเด็กชายกระโปรง
ส่กระโปรง
โอ้
ก็เดิน แล้วไปอีก นี่ลูกกิ้งไอ้แบบทราย
แบบทรายเป็นม้วนเลยอ่ะ
เป็นม้วนใหญ่ เหมือนตอนตัด นี่ นี่ละมั้ง เครื่องเก่า เครื่องเก่าเครื่องใหม่ เครื่องเก่า
จะเอางานมาสวง
นี่แหละ ไอ้เด็กเขามาใช้มันไฟฟ้านี่มันน้ำมัน เครื่องใหม่
กว้างขวางดี
ทุกคนใจเย็นๆนะครับที่เกิดมาตอนนั้นเป็นต้นธรรมชาติใจเย็น
ขาดรู้แล้วมาขาดนี้อีก
อ๋อ ตอนหนุ่มยังรู้อยู่
เอาคำมาสอบก็เสร็จ
เปลว
ก็ไม่เชื่อ
เปลวนี่ทองแท้นะคะ
ไม่เชื่อว่า ให้นกเอามาให้นกตีก่อน
โอ้บานประตู ใหญ่
เด็ก
นี่ไงหน้าต่างไม้เข้ามา
วงกบประตูหน้าต่างเนี่ยถือว่าเป็นเขาสมัยก่อนเขาต้องเลือกไม้ที่ แข็งที่สุด มาทำเพราะมันเนี่ยมันรับน้ำหนัก
ไม้ที่แข็งที่สุดก็ไม้จิ้มฟันดี
ที่ฟันยันเรือรบ
ไม้แข็งที่สุดก็ไม้จิ้ม
ยันเรือรบได้ ที่ดูแล้วกัน
มันยันเรือ
ไม้อะไรที่แข็งที่สุด
ไม้จิ้มฟัน
ไม้ ฟันมันยันเรือรบได้
แอบแล้วแอบไปดู
เปีย
ปีนี้น่าจะไปฝากผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อนเนาะมันแห้งแล้วอ่ะ ใช่สงสารมันแล้ว
เนี่ยหมดเลยอ่ะทั้งหมดอ่ะ
มันแห้งแล้ว
มาตอนนั้นอ่ะเห็นแกว่งไปแกว่งมา
เหี่ยวแล้ว
มาถึงใหม่ๆ
มันเหี่ยวแล้ว ไม่เต่งแล้ว
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดอ่ะ
มันเหี่ยวแล้วไม่เต่งแล้ว
มันไม่เหมาะมากที่ตรงนี้ มันรับลม
ไปดูข้างหน้าที่โอ้เว้ย เว้ยเอา
ถ้าด้านนี้อาจจะได้
แทนที่จะตอกมันยาชันเอาไม้มาแซมนี่เลยเหรอ
คนจนแล้วจนรอดค่ะ
นะครับสีทองครับ
ฮะ
สีทอง
สีทอง
ครับ
อ๋อ
เนี่ย
นี่นะคะจนอีกคนหนึ่งจนแล้วจนรอด
อ๋อ
นี่ครับ
จนแล้วจะรอด
จนรอด ตัวอย่างว่า อ๋อนี่เติมสีเหรอ อ๋อเดิมที่ขัดมาเป็นอย่างนี้ เอาสีนี่มา เพิ่มนิดหน่อย
เออ
มันก็เด่นขึ้น
ได้ดีทำดู ทำดี
ข้างบน
สีหินยาจะอยู่ไกลกัน ดีครับ
ให้ดินสอพองเอาพอกเข้าไป
เรือรามจักรที่มีป้ายขึ้น ป้าย
โอ้เราขึ้นไปวางบนนั้นเลยเหรอ บังหมดเลย
ก็ท่านให้ลงรักปิดทองเลย
บังไอ้หนุมานดิ
ก็บังหมดเลย
บังหนุมาน
บังมัจฉานุไอ้ไม่ใช่แม่นะ
เอาวางข้างๆเนี่ยตรงนี้ก็ได้
สุวรรณมัจฉา
วางก็บังหมด
มันนี่มองได้สองข้างนะครับ
เฮ้ย
มันได้ข้างเดียว
ไม่ได้มันบัง บัง พูดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามันบัง
มันเป็นแขกมันบัง
เอาเดี๋ยวจะไปตั้งตรงไหนดีล่ะคะ
ฝั่งนี้ นั้นนะ
ตั้งข้างหน้า
ทำสองอันดิเปีย ทำสองอันฟังด้านนี้อันหนึ่งอันนู้นอันหนึ่ง สองอัน
ไม่ทำมาแล้ว
เรือรามจักรก็อันนั้นก็อะไรพระรามรัก
อยู่นี่ก็ได้
ทางเสาเหรอ
อะไรอ่ะ
เอาไว้บนก้อนหินเนี่ย เนี่ยบนก้อนหินนี่ก็ได้
ทำสองด้านเลยเอาไว้สองด้าน
มีคำว่าเรืออยู่เขารู้อยู่เรือเรามาจาก นี่นะ
ไอ้มันบังเลยโอ้ยจนทนเลย
อันนี้ก็แปลนเกินไป
แปลนก็เป็นอะไรกันหรอก
มานั่งเทศ
ก็เห็นที่เขาอุตส่าห์
นั่งเทศได้
มันบัง เขา
ต้องทาสีใหม่แล้วมั้งดูมันคิด
ตรงนี้ก็ได้นะ นี่มันเหมือนลูกศร
เขาทานี่ไงเขาทา
หมายถึงเรือไอ้พระรามรักษ์
อ๋อ ไม่ไอ้นี่เขาต้องตายสาใดต้องพ่นไปไอ้นี่มันซิดมา
พระราม พระรามลักษ์เนี่ยนะ
ซิดมาแล้ว
ทะเบียน เอาทะเบียนออกไหมครับ
นั่นแหละขังดีทะเบียนนะเอาไว้
เรียนเอาไหมคะ ทับเลยค่ะฝั่งเนี้ย
<laughs> อ่านไม่รู้เรื่องแล้วทะเบียน ตีตัวเลขอะไรไม่รู้แล้ว มัวๆเอา
โอ้ยไปเอาไม้กันเกลาที่ไหนเขามาทำ
เดี๋ยวชาวบ้านมาขูดเอาเลขนะ
256
ถูกหวยขึ้นมาแล้วยุ่งนั่นน่ะ
256 ไม้กันเกลา
เรา โอ้ดูมะละกอต้นนี้ยังเก็บไว้เลยเนี่ยลูกนี่
เดินขึ้นเดินลงบันไดไม่เมื่อยแย่เลยเหรอโอ้โหยก
เพิ่ง17เองค่ะ
ฮะ
เพิ่ง17เอง
<laughs> โอ้
นุชสุจริตกุลฝากกราบแล้วก็ฝากถวายพรปีใหม่ด้วยค่ะ นุชสุจริตกุลค่ะ
ลงดอนนอ
นมัสการ เซนมัสการ
<laughs>
เก่งมากพูดบ่อย
The elephant.
Have you checked our elephant already? <laughs> It's guardian, protecting us.
กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณอนุโมทนาเจ๊ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ
แผลดีแล้วเนาะนิ้วอะ
มัน
แผลเป็นไง
ใช้ไม่ได้หน่อยนึง
At all.
He asked about your finger. Show your finger.
Cannot.
ได้แค่นี้
ได้แค่นั้น
ก็บอกเขาจะเป็นบอสเขาชี้อย่างเดียว
ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ดึงได้ไหม
This.
ทำอย่างนี้ได้ไหม
No. This.
สมณะถาม
Nit noi.
<laughs> ติดมันติด
This is normal.
นิดหน่อยนิดหน่อย
มันติด กายภาพได้อยู่
ไปซาวน่าแล้วมันจะดีขึ้นค่ะเข้าไปแล้วก็
เออทำได้
Very good.
Can do.
แต่
<laughs>
อารมณ์ดีค่ะ
น้ำนี่แหละ
ปลูกต้นว่าหลายเหมือนกันนะแถวนี้
อืม
เนี่ยต้นว่าเล็กๆอ่ะ
อืมอืม เขานิยม
ก็ลุงเรานอกกับป้าหายโง่นี่แหละ
นี่ก็รดน้ำพระเอก สองสี สีมันโอ้โห
เผือกแล้วนี่ทูน
เต็มไปหมดต้น
มาก
รากไม้เต็ม หมดเลย
นมัสการค่ะ
อะไรเอ่ยโอ้แก้วมังกรเยอะเลย
อันนี้ดอกเทียนค่ะท่าน
ดอกเทียน
ถ้าย้าย มันจะเฉานะคะ ก็เลยเพาะใส่ถุง
โอ้ย โอ้เยอะเลยนี่แก้วมังกร
เอ้แหนหรือผำอ่ะ
ผำ ผำหรือแหนแดง
แหน
ผำ
ผำ
อันนี้ผำ
ผำ อยู่นู่น
อ๋อนี่ผำ
ตรงนี้มันเป็นซุ้มพอดีเลยนะต้นนี้
อืม
มันเป็นซุ้มเลย
นี่นะ
<laughs> บ้านสามใบเถา
อยู่ข้างบน
เม็ดฝนอยู่เหรอ
อยู่
อยู่คนเดียว บ้านสามใบเถาอยู่เถาเดียวเหรอ
ผสมดิน อะไรนะ วน ป้ายสี บ้าน
อ้าว อยู่ไหมพวก
มอง
อยู่แล้วที่บ้านออกไปแล้วทำงานแล้ว
มองป้ายสี
ยังอยู่นั่นไง
มั้ง
ออกกำลังกายมาครับ
ป๊อก
โอ้โห
โอ้ผอมลงผอมลงป๊อป
<laughs>
เอายังอยู่
เดี๋ยว
โอ้อยู่ตั้งหลายคน
โอ้โห
ครบเลย
เอาเก่งๆ
อ๋อซ้อมกันตรงนี้เลยนะ
เวลาดมมาก็ แต่
อ๋อ
เครื่องมิกอะไรเบอร์ซ้อมก็อัดไปด้วย
ดีไหมอยู่บ้านลาด
ฮะ
บ้านลาดดีไหมอากาศดี
โอ้ดีอยู่แล้วก็อากาศ <laughs> ขี่จักรยานทุกวันครับออกกำลังกาย
ดูเหมือนจะผอมลงหน่อยนะเนี่ย
ฮะก็ แต่ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนจะกลับไปก่อน
อ๋อ
จะไปสัก7 วันแล้วก็พอจะเข้าไปสันติอโศกเลย
เห็นอาแอดว่าจะจับไปสัมภาษณ์อยู่ จากโลกีถึงโลกุตระเนี่ยพวกเนี้ย
เห็นว่างั้นแล้วเดี๋ยวอาจารย์ใจแปลงมาบอก
อัดสัมภาษณ์ไว้เผื่อไว้ จุดจุดจุดเผื่อไว้นะ